แต่ตอนนี้จบการศึกษาแล้ว
เรียนจบแล้วค่ะเรียบร้อยทั้งทางทั้งทางปริญญาแล้วก็ในในส่วนของวงด้วย
ว้าว อ่าใน วงด้วยเป็นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในจุดต่อไปของเราใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะเป็นจุดเปลี่ยน
วางแผนยังไงครับ อยากจะทำเพลงทำอัลบั้มต่อไหมหรือว่า
อืม ถ้าเรื่องของเพลงก็ยังไม่อยากจะทิ้งไปเพราะว่าการร้องเพลงการเต้นก็ยังเป็นสิ่งที่น้ำหนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักอยู่อะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำเพลงเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ในส่วนของโอกาสอื่นๆที่เราอยากจะลองไปก็พวกด้านการแสดงอะไรเงี้ยใช่
อ่าถ้าจะทำการแสดงอยากเล่นบทบาทไหนมากสุด
หนูรู้สึกว่าน่าจะต้องจริงจังหน่อย
จริงจังดราม่าอย่างเงี้ยเหรอ
จริงประมาณนั้นค่ะเพราะเคยมีแบบผู้กำกับอะไรเขาบอกว่าหนูเป็นคนน่าเศร้าอุ๊ยเราอยากลองเล่นแบบอะไรที่มันจริงจังที่มันท้าทายดูบ้าง
อ่า ดีดีมีฉายาด้วยใช่ไหมจากแฟนคลับ
ใช่
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
คือแฟนคลับเขาจะเรียกหนูว่าคุณหมี
คุณหมี
ใช่คือคุณหมีเป็นในวงเรามันจะมีฉายาที่เป็นสัตว์เยอะมากเลยอะก็คือถ้าไม่ใช่วงคือเป็นสวนสัตว์สวนสัตว์หนึ่งทุกคนจะมีฉายา
ทำไมอ่ะ
<laughs> เป็นสัตว์เยอะมากใช่อย่างของหนูก็คือเพื่อนเริ่มจากเพื่อนค่ะเพื่อนชื่อเนยก็คือเขาเรียกก่อนว่าแบบอุ้ยหน้าเหมือนหมีอะไรเงี้ยแบบ
จริงสิ อ่าฮะ
ชื่อจริงหนูชื่อมิลินใช่ไหมคะเขาก็เรียกหมีลินอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ อืมมอมอเหมือนกัน
เหมือน ใช่แล้วแฟนๆก็แบบว่าเรียกคุณหมีตามเพราะว่าเวลายิ้มหนูจะมีแก้มขีดแล้วตาหนู่
นี
กลมๆอะไรเงี้ยใช่
<laughs> ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ